มีบ่ ทางพุ้นมีบ่ ฮะ
มีบ่
สวัสดีครับ มาลัยสไตล์แชนแนลครับผม พบกับผมบ่าวกึ่มครับ มื้อนี้แวบมาหาเบิ่งหน่อโจดกับต้นกระบุกเนาะครับเนาะ ว่าเพิ่นออกหรือยัง เพิ่นใหญ่หรือยัง กับพ้อหน่อโจด บ่ทันหลายปานใดดอก นี่ครับ หน่อใหญ่อยู่ แต่ว่าอยากกระแด่งเนี่ย กระแด่งบ่
ว้าว
กระแด่ง แต่ก็พอได้อยู่ครับ นี่ครับ เพราะว่าฝนตกโดนเติบแล้ว แต่เพิ่นออกอยู่ แต่ว่ามันอยากเป็นกระแด่งซีงแห้งเนาะครับเนาะ ก็ออกบ่ทันหลายดอก แต่ว่าก็สิพอได้กินอยู่ละมั้ง เอาเพิ่น ตัด หาตัดต้นกระบุกนำครับ ต้น เอาแต่ต้นใหญ่ๆ ต้นน้อยๆ มันหลายอยู่ แต่บ่เอา หาเอาแต่ต้นใหญ่ๆ จักส่ำแขนส่ำอันนี้เนาะครับเนาะ ยุ่งก็หลาย สิฟ้าวกลับไปส่งของกับพ้องกัน แค่นี้ละ อัปเดตความเคลื่อนไหวให้พี่น้องท่านผู้ชมเฮาเบิ่ง <laughs> สั้นๆ เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ ใส่อยู่ใส่อีก
นี่
จักหน่อ
โอ้ย สองหน่อ ทั้งนี้หน่อ หน่ออวบเลย
เฮ้ย เฮ้ย
หน่อนึงมันใช่
ว้าว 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 ฮะ
เออ เออ